ทางขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเจ๊นุกเขียนให้นี่หนึ่งเก้างวดที่แล้วเจ๊นุกเขียนให้หนึ่งเก้าค่ะวันที่สิบหกเมษายนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเข้าเต็มเต็มค่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเข้าเต็มเต็มค่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเข้าเต็มเต็มจ้ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเข้าเต็มเต็มค่ะงวดที่แล้ว ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะจ๊ะ ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น โอเคค่ะเลขตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเลขสามตัวนะ อ่ะมา อันนี้เลขสามตัวก่อนค่ะเลขสามตัวก่อนนะ เลขสามตัวก่อนนะแล้วก็ นะคะ งวดนี้นะคะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะแปดศูนย์เก้านะจ๊ะ แปดศูนย์เก้าแล้วก็ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์ เจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็ ห้าศูนย์ค่ะมีแค่นี้ค่ะ นะคะ โอเค ห้าศูนย์ หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็แปดศูนย์เก้าโอเคนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ โอเคเจ๊ปล่อยเจ๊ปล่อยรัฐบาลไทยวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าวันนี้ค่ะเออใครแคปไม่ทันลิงก์ด้านล่างได้เลย แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ โอเคนะ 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 ทันไหม ทันไหม ทันไหมคะ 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 ทันไหมคะแม่แม่ทุกคนใครแคปไม่ทันเข้าไปแคปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ใครแคปไม่ทันเข้าไปแคปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ใคร แคปเลขไม่ทัน เจ๊ต้องรบกวนและกรุณาเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน ขอแนวทางเจนุกหน่อยใครที่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีไม่ทันกลุ่ม วี ไอ พี ฟรีตลอดชีพไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะไม่ต้องสมัครเว็บหวยไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องบูชาของเจ๊นุกให้เข้าฟรีเฉพาะวันนี้เท่านั้น แนวทางของเจ๊นุกจะมีหุ้นเช้าหุ้นบ่ายมีรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวมีน้องนอยมีหมดเลย ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ นะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้แม่รีบกดเพิ่มเพื่อนได้เลยให้บอกมาจากเจนุกค่ะเจนุกให้ชุดเดียวค่ะนะคะเจนุกให้ชุดเดียวนะคะชุดนี้ชุดเดียวค่ะไม่มีชุดอื่นเพิ่มมีเลขแค่นี้ค่ะถ้าใครว่าเยอะไม่ต้องตามเอาที่เราไหวเราอย่าฝืนตัวเองเราอย่าฝืนตัวเองเอาที่ไหวไม่ไหวไม่ต้องตามไม่ไหวไม่ต้องตามนะคะไม่ไหวไม่ต้องตามเอาที่ตัวเองไหวแล้วชอบแล้วตามนะคะเอาที่ตัวเองไหวแล้วชอบแล้วตามไม่ชอบปล่อยผ่านแค่นั้นจบ ลิงก์ด้านล่างตรงนี้รีบกดเข้าได้เลยนะคะเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคน เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะสนับสนุนทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นลิงก์ด้านล่างตรงนี้มีจบครบทุกแนวทางค่ะรีบกดเข้าได้เลยค่ะ ดับเบิลคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจ๊นุ๊กแล้วจะได้เข้ากลุ่มฟรีแล้วจะได้รัฐบาลไทยนะคะถ้าใครแคปไม่ทันเข้าไปแคปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยใครแคปไม่ทันเข้าไปแคปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะใครแคปไม่ทันเข้าไปแคปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะแม่แม่ โอเคนะ โอเคนะ ใครแคปไม่ทันลิงก์ด้านล่างตรงนี้ โอเค โอเคนะ เจนุขอตัวจบไลฟ์สดแล้วนะคะเจนุขอให้แม่ๆทุกคนโชคดี เฮงเฮง โชคดีขอให้ทุกคน ดวงดีดวงเฮงดวงปัง ในทุกๆวันสาธุสาธุสาธุทุกคนขาเวลามีโชคมีลาภเราอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญบางส่วนไปทำบุญนะ นะคะ ดวงเราจะได้หนุนนำกันนะคะแบ่งเงินบางส่วนไปทำบุญ นะคะ บ๊ายบายค่ะ